ชายาริมทาง บทที่ แปดสิบห้า พระชายา เกี๊ยวน้ำเพคะ เซียงเซียวเลื่อนชามเกี๊ยวน้ำที่นางทำไปใกล้มือพระชายา ช้อนกระเบื้องถูกส่งให้ถึงมือ ฮาวาเฉินค่อยๆตักกินช้าๆ เกี๊ยวน้ำชามนี้ก็รสชาติแปลก แต่ว่ากินง่ายกว่า กั้นใจกินอีกสองสามคำ ก็กินต่อไปไม่ไหว นางกินเกี๊ยวน้ำลงไปได้เพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ไม่ไหวแล้วหรือ เห็นพระชายาหยุดมือ ท่านอ๋องก็รีบถาม ตอนนี้เรื่องความอยากอาหารของนางดูเหมือนจะมีปัญหาเสียแล้ว เจ้าทำอะไรนะ เขาท้วงด้วยความตกใจ นางตักน้ำจิ้มเปรี้ยวผสมไปกับน้ำแกงใส่เกี๊ยวอย่างนั้นหรือ อืม ค่อยยังชั่วหน่อย เมื่อฮวาเฉินทำเรื่องที่เกินความคาดหมายของคนรอบข้าง นางก็มีท่าทีอร่อยกับอาหารมื้อนี้มากขึ้น เจ้าไม่คิดว่าทำแบบนั้น แล้วรสชาติอาหารจะแปลกไปหรือ หยินเยี่ยถามด้วยความสงสัย ไม่นะ ข้าว่าอร่อยกว่าเมื่อครู่อีก ฮวาเฉินส่ายหน้า พอใจมากที่สุด เท่าที่วันนี้ทำได้เลย ท่านลองกินดูสิ นางตักน้ำแกงที่กลายเป็นสีชาแก่ๆ ยื่นมาตรงหน้าของสามี ท่านอ๋องหนุ่มมีท่าทีลังเลใจ ก่อนจะก้มลงเล็กน้อย แล้วซดน้ำแกงในช้อนของนาง ท่ามกลางสายตาของสาวใช้จำนวนมาก เขารู้สึกเขินอายเหลือเกิน ที่ต้องทำเช่นนี้ ถึงได้บอกนางอย่างไรว่าไม่อยากให้นางป้อนอาหารให้ เปรี้ยว ความเห็นสั้นๆของเขา พ่อบ้านจดจำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ดูท่าทางตอนนี้ พระชายาจะชอบอาหารรสเปรี้ยว แล้วท่าทางของท่านอ๋องเมื่อครู่ ทำเอาเขาต้องกั้นยิ้มแทบตาย รู้สึกปวดหน้าไปหมด ฮึฮึฮึ ฮวาเฉินหัวเราะสามี ท่านพ่อบ้าน เอาน้ำจิ้มนี้มาอีก พ่อบ้านประจำจวน หันหน้าไปมองท่านอ๋องครั้งหนึ่ง เมื่อเห็นอีกฝ่ายพยักหน้าให้ ก็รีบก้มศีรษะรับคำทันที พะยะค่ะพระชายา เดี๋ยวเขาจะต้องไปบอกพ่อครัว ให้หารายการอาหารที่สามารถทำและกินกับน้ำจิ้มนี้ได้ ข้ากินได้เยอะขึ้นแล้ว ท่านพ่อบ้านไม่เห็นจะต้องคิดเลยนี่ เมื่อครู่ท่าทางของพ่อบ้านทำให้นางไม่พอใจ ถ้าเกิดสามีส่ายหน้า นางก็จะไม่ได้กินเพิ่มใช่หรือไม่ พ่อบ้านก็ทำไปตามหน้าที่เท่านั้น เจ้าอย่าลืมสิ ข้าต่างหากนะ ที่เป็นเจ้าของจวน อีกอย่างพ่อบ้านก็ทำแบบนั้นอยู่บ่อยๆ เหตุใดครั้งนี้นางถึงได้เกิดไม่พอใจขึ้นมาเล่า นี่ก็เป็นอาการของหญิงตั้งครรภ์ใช่หรือไม่ เจ้ากินได้มากขึ้น ก็ดีแล้ว ข้ากังวลมาทั้งวันเลยทีเดียว กลัวว่าเจ้าจะล้มป่วย ข้าแค่รู้สึกเบื่อไปหมดทุกอย่าง ข้าจะไปเยี่ยมซูเหรินที่จวนของนางบ้างได้หรือไม่ ได้สิได้ เจ้าอยากทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่ขอให้ระวังตัวให้มากก็เท่านั้นเอง เมื่อพ่อบ้านกลับมาพร้อมน้ำจิ้มเปรี้ยวถ้วยเล็ก ฮาวาเฉินก็เริ่มกินอาหารต่อ ท่านหยินเยี่ย ที่จริงข้ายังมีเรื่องอยากถามท่านอีก ระหว่างที่เดินกลับห้องนอน ฮาวาเฉินก็เอ่ยขึ้นเบาๆ มีอะไรหรือ หยินเยี่ยถามอย่างอยากรู้ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลสารทจีนแล้ว ถ้าข้าอยากจะ หญิงสาวเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อยากจะเซ่นไหว้ท่านแม่สักหน่อย ได้หรือไม่ เซ่นไหว้มารดาเจ้าน่ะหรือ เขาถามอีกครั้ง ท่านต้องทำหรือไม่ เซ่นไหว้บรรพบุรุษน่ะ ฮาวาเฉินถาม เรื่องท่านแม่ไม่ต้องก็ได้ ข้าแค่ลองถามดูเฉยๆ เรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของฝ่าบาท ข้าเป็นแค่ผู้มีสิทธิ์ได้เข้าร่วมด้วยเท่านั้น ท่านอ๋องตอบเสียงเรียบๆ เรื่องมารดาของเจ้า ถ้าอยากทำ ข้าก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ว่าอย่าให้เอิกกระเริกมากก็แล้วกัน ตามปกติ ข้าก็ใช้แค่ข้าวสารถ้วยเดียวเท่านั้น ฮาวาเฉินก้มหน้าก้มตา แล้วถ้าเกิดโดนจับได้ ก็จะโดนตี เสียจนเกือบนั่งแทบไม่ได้ทีเดียว นางลูบบั้นท้ายของตัวเอง เมื่อหวนนึกถึงอดีต พอคิดแล้วก็รู้สึกตึงๆแถวบั้นท้ายอย่างไรไม่รู้ ตรงนี้นะหรือ หยินเยี่ยอดใจไม่ได้ เอื้อมมือไปลูบบั้นท้ายของฮาวาเฉิน จนนางร้องว้าย ท่านหยินเยี่ย ท่านทำอะไรของท่าน ฮาวาเฉินปัดมือของสามีออก ด้วยความขวยเขิน จู่ๆก็มาจับบั้นท้ายนางเสียได้ ยังกลับไม่ถึงห้องเลย สาวใช้ที่ตามมาก็เต็มไปหมด ข้าก็แค่อยากรู้ว่าเจ้ายังเจ็บอยู่หรือไม่ก็เท่านั้นเอง หยินเยี่ยหัวเราะในลำคอ มันตั้งหลายปีมาแล้ว ไม่เจ็บหรอก หญิงสาวส่ายหน้า พลางกระซิบบอก ด้วยกลัวว่าสามีจะคิดว่าเพิ่งเกิดเรื่องไม่นาน รสชาติแปลก แปลกอีกแล้วหรือ แปลกอย่างไร จู่ๆพ่อบ้านสูงวัยก็ปวดศีรษะพิกล เมื่อวานเขาอุตส่าห์หาสูตรอาหารที่รสชาติออกเปรี้ยวเกือบทั้งคืน อยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ น้ำจิ้มนี้ไม่ชอบแล้วหรือ หยินเยี่ยถาม พลางชี้นิ้วไปยังถ้วยน้ำจิ้มเปรี้ยวที่อยู่ข้างๆ วันนี้จะว่าไปเขายังไม่เห็นนางแตะเลยสักนิด อยากกินอะไรหวานๆ ฮาวาเฉินทำหน้าเศร้า เมื่อคืนนางกับสามีเข้านอนเร็ว วันนี้จึงไม่ปวดศีรษะ แต่ว่าอาหารก็ยังรสชาติไม่ถูกปากอยู่ดี มีอะไรที่สามารถทำได้เลยหรือไม่ ท่านอ๋องหนุ่มหันไปถามพ่อบ้านประจำจวน ไม่มีเลยพะยะค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยพะยะค่ะ อีกฝ่ายก้มศีรษะตอบ ไปหามาให้นางพะยะค่ะ มีของหวานอะไรที่จะสามารถทำได้เร็วๆบ้างไหมนี่ เมื่อรับคำก็รีบออกไปนอกห้องอาหารทันที กินเพิ่มอีกหน่อยเถอะนะ หยินเย่ขยันขยอ ฮาวาเฉินคีบอาหารเข้าปาก อีกสองสามคำก็หยุดมือ ไม่ไหวแล้ว ส่ายหน้าไม่เอา รู้สึกถึงกลิ่นเปรี้ยว พุ่งขึ้นมาจากในลำคอ จนตะเกียบหล่นพื้น ก่อนที่จะใช้มือปิดปาก ไม่ต้องเก็บ เจ้าไปนำกระโถนมา ลู่เหรินรีบบอกกับเซียงเซียว ที่กำลังจะก้มลงไปเก็บตะเกียบ ฝ่ายเซียงเซียว เมื่อได้ยินก็รีบยื่นกระโถนไปตรงหน้าของพระชายาอย่างรวดเร็ว ท่าทางเช่นนี้ คงกำลังจะอาเจียนแน่แล้ว ฮาวาเฉินไม่ฝืนตัวเอง ก้มหน้าอาเจียน ของที่กินไปเมื่อครู่ออกมาจนหมด ท่ามกลางสายตาตื่นตระหนกของหยินเยี่ยและคนรอบข้าง พระชายาแพ้ท้องเสียแล้ว ฮาวาเฉิน เป็นอะไรหรือไม่ ท่านอ๋องถามด้วยความเป็นห่วง ลูบหลังพระชายาที่กำลังหันไปอาเจียนอยู่อีกทาง ในใจเป็นกังวลอย่างยิ่ง ไม่เป็นไร แค่อยากอาเจียนเท่านั้น ฮาวาเฉินส่ายหน้าเล็กน้อย เมื่อล้างปากด้วยน้ำสะอาด ก็รู้สึกว่าดีขึ้นมาก ท่านหยินเยี่ย ท่านไม่ต้องรีบไปเข้าวังหรอกหรือ ใช่ ใช่ ข้าต้องไปเข้าวัง อันที่จริง พักนี้เขาก็ค่อนข้างเข้าวัง ได้อย่างจวนเจียนมาโดยตลอด ยกเว้นวันที่นางนอนหลับเท่านั้น ที่จะได้ไปในเวลาเดิม ท่านรีบไปเถอะ ไม่ต้องห่วงข้าหรอก อย่างนั้นหรือ ถึงนางจะพูดแบบนั้น แต่เขาก็เป็นห่วงมาก ฮาวาเฉิน ถ้ายังกินไหว ก็กินเข้าไปอีกหน่อยเถอะนะ ข้าทราบแล้ว ท่านไปเถอะ ฮาวาเฉินนั่งพิงพนักพิงอย่างหมดแรง รู้สึกว่าอาการของนางแย่จริงๆ หากรู้เช่นนี้ เมื่อวานควรจะกินให้มากเสียหน่อยจะดีกว่า หยินเยี่ย พระชายาเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มแพ้ท้องหรือยัง หลินซานพูดคุยกับอีกฝ่าย ระหว่างเดินไปด้วยกัน ภายในพระราชวัง เริ่มแล้ว เมื่อเช้านี้เอง กินอาหารอยู่ดีๆ นางก็อาเจียนออกมาจนหมดเลย หยินเยี่ยพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด พี่หญิงรองแพ้ท้องด้วยหรือไม่ นางเริ่มแพ้ท้องช่วงเดือนที่สองไปจนถึงเดือนที่สาม นับว่าสั้นมากทีเดียวเมื่อเทียบกับของเขา ราชครูชี้นิ้วไปทางซุนเยียนที่เดินอยู่อีกฟาก ของพี่หญิงสี่แพ้ท้องเมื่อไหร่หรือ ท่านอ๋องหันไปถามพี่เขยอีกคน ตอนเชาจีเริ่มประมาณพระชายานั่นล่ะ แล้วก็เป็นหนักมาก ยาวไปจนถึงเกือบเกือบเดือนที่หกเลยทีเดียว แต่ตอนชุนอีไม่แพ้เลย กว่าข้าจะรู้ว่านางท้อง นางก็บอกว่าน่าจะสามเดือนแล้ว เจ้ากรมยุติธรรมบอก ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมนางไม่ยอมบอกเขาสักที เขาไม่บอกสองคนนี้หรอก โดยเฉพาะกับหวินซาน แล้วมีอะไรที่จะทำได้บ้างหรือไม่ ท่านอ๋องหนุ่มถามต่อ เพราะต้องการคำแนะนำที่จะสามารถใช้ได้จริง ข้าก็จำไม่ได้เสียแล้วด้วยสิ เรื่องกิน ข้าไม่ค่อยได้ยุ่งกับนางเท่าไหร่ หลินซานส่ายหน้า ไม่มีคำแนะนำให้ ตอนนั้นเขาเพิ่งจะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเอง ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นอย่างจริงจังสักเท่าไหร่ นางอยากกินอะไร ก็หาให้นางกินเท่านั้นเอง หานซุนเยียนเอ่ยขึ้นบ้าง เขาก็เริ่มจำไม่ได้แล้ว ว่าตอนนั้นฮูหยินชอบกินอะไร จำได้แค่ว่านางมีนิสัยเปลี่ยนไป นางไม่ยอมบอกข้าตรงๆเสียที ว่าอยากกินอะไร เมื่อวานนางชอบกินเปรี้ยว วันนี้นางอยากกินหวาน นี่ไม่ใช่ว่าอีกหน่อย ข้าต้องมีอาหารทุกรสชาติอยู่บนโต๊ะเพื่อให้นางเลือกกินหรอกหรือ ก็ดูจะเป็นวิธีแก้ไขปัญหาที่ดีอยู่นะ จนกว่าท่านจะรู้ว่ามีอะไรที่นางกินได้มากที่สุด หลินซานยักไหล่ พานางมาฝากท้องไว้กับองค์หญิงใหญ่สิ ช่วยได้มากทีเดียวล่ะ พระชายาข้า ข้าเลี้ยงได้หรอกนะ แค่เสียดาย หากจะต้องทิ้งอาหารที่นางไม่กินก็เท่านั้นเอง หยินเยี่ยถอนหายใจ เอาอย่างไรดีนะ อย่ากังวลไปเลย สุดท้ายร่างกายนางก็จะปรับตัวได้เอง ถ้าเป็นห่วงนัก ก็ตามหมอหลวงกับจวนไปสักคนก็ได้ เอาไปตรวจนาง ท่านจะได้สบายใจขึ้น ดีไหมล่ะ ซุนเยียนให้กำลังใจอีกฝ่าย เขารู้ดีว่าคำแนะนำของอินซานนั้น เกือบจะเรียกว่าไม่มีประโยชน์เลยสักนิดเดียว ข้าคิดว่า จะกลับไปกินอาหารเที่ยงกับนางที่จวนดีกว่า อย่างไร จวนเขาก็อยู่ใกล้กับพระราชวังอยู่แล้ว ได้ดูแลนางด้วยตัวเอง เขาจึงจะสบายใจมากที่สุด หลินซานกับหานซุนเยียนเลิกคิ้ว ในใจคิดเพียงแค่ว่าทำแบบนี้จะไม่ปกป้องกันมากเกินไปหน่อยใช่หรือไม่ วันนี้ข้าแทบจะกินอะไรไม่ลงเลย ฮาวาเฉินพูดให้ซูเหรินฟังอย่างเหนื่อยอ่อน แล้วตอนนี้ดีขึ้นหรือยังเพคะ ซูเหรินถามด้วยความเป็นห่วง ฮาวาเฉินส่ายหน้า บนโต๊ะไม้ด้านหน้าของพวกนาง ในห้องรับรองเต็มไปด้วยขนมหวานรูปแบบต่างๆ ทั้งเป็นชิ้น ทั้งเป็นถ้วย แต่ละอย่างก็พร่องไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย เดี๋ยวจะถึงมื้อเที่ยงแล้ว ตอนนั้นอาจจะอยากกินมากขึ้นก็ได้นะเพคะ ฮ่า ข้าก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น พระชายาถอนหายใจเฮือกใหญ่ จริงสิ เรื่องที่ว่าจะไปเที่ยวที่จวนเจ้าน่ะ ข้าไปได้นะ จริงหรือเพคะ วันไหนดีเพคะ แต่ที่จริงรอวันที่พระชายาอาการดีขึ้นก่อนก็ได้นะเพคะ ข้าก็คิดแบบนั้นอยู่เหมือนกัน น่าเสียดาย ฮาวาเฉินมองอาหารตรงหน้า แล้วก็เบือนหน้าหนี ซูเหริน ให้คนเก็บไปเถอะ พระชายาเพคะ วันนี้หม่อมฉันนำหนังสือมาด้วย เป็นหนังสือนิทานเพคะ อีกหน่อย พระชายาจะได้เล่าให้ท่านอ๋องน้อยฟังเพคะ ซูเหรินเห็นว่าพระชายาเบื่อเบื่อ ก็เลยเอาของที่ตัวเองพกมาด้วยให้ดู เมื่อวานนางลองถามบิดาถึงตอนที่รู้ว่ากำลังจะมีนาง บิดาบอกว่าตัวเองเตรียมหนังสือนิทานเอาไว้เล่าให้นางฟังมากมาย นางก็เลยนำมาให้พระชายาด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นความคิดที่ดีหรือไม่ หนังสือนิทานหรือ เป็นอย่างไร ฮาวาเฉินสนใจขึ้นมาทันที เล่าให้ท่านอ๋องน้อยหรือ ข้ายังไม่รู้เลยว่าเด็กในท้องจะเป็นเพศอะไร นางตอบกลับยิ้มยิ้ม จะต้องเป็นบุตรชายอยู่แล้วเพคะ ใครๆก็ชอบบุตรชายกันทั้งนั้น ซูเหรินเปิดหน้าหนังสือให้พระชายาดู เรื่องนี้หม่อมฉันชอบมากเลยเพคะ น่าสนใจ พระชายาสาวมองตาม หนังสือนิทานอย่างนั้นหรือ นางคิดว่าท่านอ๋องคงเตรียมเอาไว้มากมายแล้วล่ะ ท่านอ๋องพะยะค่ะ กระหม่อมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ตรวจอาการให้พระชายานะพะยะค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นบิดากระหม่อมไม่ดีกว่าหรือพะยะค่ะ จู่ๆคุณชายตู้ก็ถูกดึงตัวมาจากโรงหมอของพระชายา เขากำลังจะออกไปกินอาหารเที่ยงอยู่พอดีเชียว ไม่ต้องห่วงไป ข้าแค่ต้องการคำแนะนำเท่านั้น หยินเยี่ยทำหน้านิ่ง พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ตามแบบฉบับ จนหานเจียรู้สึกปวดตุบๆ ในช่องท้องแปลกๆ พระชายาก็ออกจะร่าเริง เหตุใดท่านอ๋องถึงไม่ได้นิสัยแบบนั้นมาบ้างเลย เขารู้สึกถึงความเครียดที่เพิ่มมากขึ้นทันที จะว่าไปตอนวันแต่งงานของบุตรชายเจ้ากรมยุติธรรม เขาเคยไปเกี้ยวพาพระชายาโดยที่ไม่รู้มาก่อนด้วย คนคนนี้จะยังจำได้ไหมนะ แต่ตอนนั้นเขาก็ดื่มไปไม่น้อย คงพอจะใช้เป็นข้ออ้างได้ ใช่หรือไม่ เอาล่ะ ถึงแล้ว เมื่อถึงจวนอ๋อง หยินเยี่ยก็ลงจากรถม้าไปเป็นคนแรก ท่านอ๋อง พระชายา รออยู่ที่ห้องอาหารแล้วพะยะค่ะ พ่อบ้านเพิ่งจะได้รับแจ้ง เรื่องที่ว่าท่านอ๋อง จะกลับมากินอาหารที่จวน เมื่อครู่จากตงซู มายืนรอรับอีกฝ่าย แล้วท่านอ๋องก็มีแขกมาอีกคนเสียด้วย ท่านหมอตู้จะมาดูอาการนาง หยินเยี่ยแนะนำตัวและเป้าหมายของการมาที่จวนของหานเจีย เชิญท่านหมอตู้ที่ห้องอาหารทางนี้ขอรับ พ่อบ้านก้มศีรษะผายมือให้ อีกฝ่ายยังดูหนุ่มอยู่เลย ถ้าท่านอ๋องไว้ใจ เขาก็ไม่มีปัญหาอะไร คนทั้งสามเดินมาถึงห้องอาหาร เมื่อประตูห้องเปิดออก หญิงสาวสองคนที่นั่งรออยู่ ต่างก็ทำหน้าแปลกใจ ท่านหยินเยี่ย ไม่เห็นมีใครบอกข้าเลย ว่าท่านจะกลับมา ฮวาเฉินยิ้มแย้มทักทายสามี อยากให้เจ้าแปลกใจน่ะ ท่านอ๋องยิ้มให้พระชายาเล็กน้อย ก่อนจะกลับไปทำหน้าเคร่งขรึมเหมือนเดิม คุณชายตู้ เขามาทำอะไรที่นี่กัน ซูเหรินเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เมื่อสบตากับอีกฝ่าย นางก็รีบหลบสายตาทันที รู้สึกได้เลยว่าตัวเองกำลังหน้าแดง เพราะใบหน้าของนางร้อนไปหมด คารวะพระชายาพะยะค่ะ หานเจียทักทายพระชายาสาว และคุณหนูจวง ที่ตอนนี้หน้าแดงใหญ่แล้ว การที่นางทำท่าทางแบบนั้น ทำให้เขาอึดอัดเสียแล้วสิ ฮวาเฉิน เป็นอะไรหรือไม่ ไม่ ไม่เป็นอะ ฮวาเฉินอาเจียนอีกครั้ง ทั้งๆที่เมื่อครู่ ก็กินเข้าไปได้เยอะเลยทีเดียว แต่สุดท้ายก็ออกมาอีก ฮวาเฉินก้มหน้าอาเจียน ใส่กระโถนที่อยู่ระหว่างนางกับสามี ที่จริง นางไม่คิดจะหันมาทางนี้เลย หากว่าเขาไม่ได้เป็นคนถือกระโถนเอาไว้ให้ ซูเหรินช่วยลูบหลังฮวาเฉิน ด้วยความเห็นใจ สิ่งนี้ล่ะ ที่ข้าต้องการคำแนะนำ หยินเยี่ยขมวดคิ้ว มองไปทางหานเจีย พระชายามีอาการแพ้ท้อง จมูกอาจจะได้กลิ่นเหม็น รสชาติอาหารที่ได้รับเปลี่ยนไป อาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะ และอาเจียนได้พะยะค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติของสตรีตั้งครรภ์นี่นะ ท่านอ๋องเพิ่งจะมีบุตรคนแรก อาจจะรู้สึกกังวล ก็เป็นเรื่องธรรมดาเช่นกัน มีวิธีแก้ไขหรือไม่ ท่านอ๋องส่งน้ำสะอาด ให้พระชายาล้างปาก พักผ่อนให้มากๆ หากกินอาหารไม่ลง ก็อาจจะต้องใช้วิธีแบ่งเป็นมื้อเล็กๆหลายมื้อแทนพะยะค่ะ หานเจียครุ่นคิด อันที่จริง เรื่องอาการของหญิงตั้งครรภ์ไม่ใช่ความถนัดของเขาสักนิด แต่เขาก็พอจะเคยอ่านผ่านตามาบ้าง กินครั้งละน้อยๆ แต่บ่อยๆ น่าจะช่วยไม่ให้หิวมาก และไม่อาเจียนได้พะยะค่ะ แล้วเรื่องที่ความชอบของนางเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาล่ะ พอจะทำอะไรได้หรือไม่ หยินเยี่ยตั้งใจฟังที่อีกฝ่ายพูดเป็นอย่างดี แม้แต่พ่อบ้านประจำจวนก็ยังตั้งใจฟัง อาจจะต้องลองให้พระชายาเป็นคนระบุสิ่งที่อยากกินจริงๆออกมาเองพะยะค่ะ การได้กินของที่อยากกินอาจจะทำให้กินได้มากขึ้นกว่าปกติพะยะค่ะ เรื่องความชอบเปลี่ยนไปมานี้ เขาคงช่วยอีกฝ่ายคาดเดาไม่ได้จริงๆ นางจะเป็นเช่นนี้อีกนานหรือไม่ อาจจะเดือนหรือไม่ก็สองสามเดือน ไม่สามารถคาดเดาได้พะยะค่ะ ระหว่างที่พูด เขาก็เหลือบตาไปมองซ้ายทีขวาที เพื่อหาข้อมูลที่ตัวเองเคยรู้มาไปด้วย กับโรงเรียนแพทย์เมื่อไหร่ เขาจะหาหนังสือเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มาอ่านให้หมดทีเดียว ผลไม้น่าจะเป็นสิ่งที่กินได้ง่ายสุดแล้วพะยะค่ะ น่าจะหามาวางเอาไว้ให้พระชายาได้กินโดยสะดวกนะพะยะค่ะ อืม น่าสนใจ พ่อบ้านจำเอาไว้ด้วยล่ะ พะยะค่ะท่านอ๋อง เขาเก่งจริงๆนะ ทั้งๆที่ตอนอยู่โรงหมอ ก็ทำเหมือนไม่สนใจ แถมยังแอบอู้งานอยู่บ่อยครั้งแท้ๆ ซูเหรินช้อนตา แอบมองอีกฝ่ายอย่างไม่เชื่อสายตา คุณหนูจวง มีเรื่องอยากจะถามด้วยหรือไม่ หานเจียจับสังเกตหญิงสาว แล้วก็นึกอยากจะแกล้งนางขึ้นมาเสียอย่างนั้น ไม่ ไม่มีหรอก เมื่ออีกฝ่ายทักขึ้น ทั้งท่านอ๋องทั้งพระชายา ต่างก็มองมาที่นางเป็นตาเดียวกัน ซูเหรินรู้สึกถึงใบหน้าที่เห่อร้อนขึ้นมาอีกครั้ง นางทำเพียงสูดหายใจเข้าออก เพื่อสงบสติอารมณ์ ท่านหยินเยี่ยรู้หรือไม่ คนที่ซูเหรินสนใจก็คือท่านหมอตู้คนนี้ล่ะ ฮาวาเฉินนึกสนุกจึงเอ่ยเรื่องของซูเหรินขึ้นมา อ้อ หยินเยี่ยรีบรับคำตามพระชายา ช่างบังเอิญนัก แล้วท่านหมอตู้ว่าอย่างไร เอ๊ะ เหตุใดจึงกลายมาเป็นเรื่องนี้ได้เล่า เมื่อครู่ยังคุยเรื่องอาการแพ้ท้องของพระชายาอยู่มิใช่หรือ เรื่องนั้นน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่าพะยะค่ะ คนเจ้าชู้แบบกระหม่อมไม่น่าจะมีคนมาสนใจหรอกพะยะค่ะ หานเจี๋ยปฏิเสธโดยการยกข้อเสียของตัวเองขึ้นมาอ้าง ซูเหรินที่นั่งฟังอยู่ก็ไม่คิดจะโต้แย้ง ที่จริงกระหม่อมคิดว่าเวลานี้น่าจะกลับไปที่โรงหมอได้แล้ว ยังมีตรวจคนไข้รอบบ่ายต่ออีกพะยะค่ะ อืม ข้าก็ต้องกลับวังแล้วเช่นกัน หยินเยี่ยพยักหน้าเห็นด้วย ฮาวาเฉิน พยายามกินเสียหน่อยเถอะนะ ข้าเข้าใจแล้ว นางยังอยากคุยเล่นต่ออยู่เลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เขากลับมากินอาหารเที่ยงกับนางที่จวน คารวะพระชายาพะยะค่ะ หานเจี๋ยประสานมือบอกลาพระชายา บุรุษทั้งสอง คนหนึ่งขึ้นรถม้ากลับวัง ส่วนอีกคนก็เดินกลับไปทางโรงหมอด้วยตัวเอง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ